กำเนิดคนรากหญ้าสู่คณะราษฎร ทำไมคนรากหญ้าถึงเข้าใจระบอบประชาธิปไตยมากกว่าคนชนชั้นกลาง หรือชนชั้นนำในประเทศ รวมไปถึงเหล่าบรรดาข้าราชการในระบบทั้งหลายด้วย หลายคนอาจจะเข้าใจไปว่า คนรากหญ้า คนจนๆ มันจะไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประชาธิปไตยมากกว่าคนในเมือง หรือผู้ที่มีการศึกษาสูงๆ เพราะว่าเคยมีดาราหรือนักวิชาการต่างๆเคยกล่าวไว้ แต่แท้จริงแล้ว คนรากหญ้า คนจนๆเนี่ย ผู้ที่เป็นฐานเสียงส่วนใหญ่ในระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง เขาเข้าใจระบอบประชาธิปไตยมาจากเสียงโหวตของเขานั่นเอง ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในแต่ละครั้ง มันได้แสดงพลังออกมาอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างผมเองนะครับ ผมก็เป็นแค่คนชนชั้นกลางๆระดับล่างๆด้วยซ้ำ อันนี้ผมนิยามตัวเองนะครับ เราเป็นคนในเมือง เมื่อไหร่ที่มีการเลือกตั้ง เขาสัญญาอะไรไว้ในตอนหาเสียง เราก็ไม่ค่อยจะสนใจมากเท่าไหร่เนาะ การดิ้นรนในการหาเลี้ยงชีพก็น้อยกว่า คนที่อยู่ตามต่างจังหวัด หรือในชนบท มีเพียงที่จะสรรหาความสงบสุข เพื่อที่เราจะได้ทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตามปกติไปเท่านั้นเอง เมื่อการเลือกตั้งครบเทอม เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ เราก็ไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ไอเราเนี่ยก็อยากจะเห็นแค่คนซื่อสัตย์สุจริต และก็มีคำฝังหัวว่าจะต้องรักเจ้า แล้วก็ไม่ได้คิดถามอะไรต่อ แต่กับคนรากหญ้า คนชนบทคนกลุ่มนี้ เมื่อพรรคการเมืองเข้ามาหาเสียงเขา ว่าจะทำโน่นทำนี่ให้ในชุมชนเขา อาทิเช่น ว่าจะสร้างถนนสร้างสะพานนำไฟฟ้าประปาเข้ามาสู่หมู่บ้าน รวมทั้งมีการบอกว่าจะมีรถเมล์ฟรีรถไฟฟรี มีโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค มีโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือมีการเรียนฟรีถึงระดับมหาวิทยาลัย รวมไปถึงทุนเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเมืองนอก หลายๆคนในอดีตมักจะรู้จักทุนนี้ในชื่อของทุนหวย ขยายความทุนหวยก่อนนะครับสักนิดนึง เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่ในยุคนี้คงไม่รู้จักกันแล้ว ทุนหวยเนี่ยเป็นโครงการที่ให้กับเด็กในสมัยก่อน ไอ้ทุนหวยเนี่ยมันก็มาจากการขายหวยบนดินของรัฐบาลชุดเก่าของดร.ทักษิณ ขายพวกหวย2ตัว3ตัวที่เคยอยู่ใต้ดินแล้วขึ้นมาบนดินเนี้ยเราก็เอารายได้มาเป็นทุนเรียนดีให้เด็กพวกนี้เอง คัดมาจากทุกอำเภอทั่วประเทศที่มาจากการเรียนดีให้ได้ไปศึกษาเรียนต่อในต่างประเทศ โดยรัฐบาลจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์และถือว่าเป็นความฝันของเด็กเรียนดี เป็นการยื่นโอกาสให้กับเด็กยากจนที่ด้อยโอกาสในการศึกษา ไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ได้เท่าเทียมกับเด็กที่มีฐานะดี รวมไปถึงระบบสาธารณสุขถนนหนทางต่างๆที่พวกเขาเห็นมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีและเมื่อพวกเขาจำได้ว่าใครเคยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับพวกเขาที่เขาเคยได้รับเขาก็คิดได้ว่าเสียงของพวกเขาเนี่ยมันช่างทรงพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับพวกเขาได้ รวมไปถึงคนในครอบครัวของเขาได้เองอีกจะเห็นได้ว่าล้วนแล้วแต่สร้างผลประโยชน์ให้กับคนจนๆ คนรากหญ้าที่ได้มาจากรัฐบาลที่ทำเพื่อพวกเขาที่เขาเลือกขึ้นมาเองอันนี้เรียกง่ายๆรวมๆก็คือรัฐสวัสดิการ เสียงของคนรากหญ้าที่มีมากกว่า 90% เพราะฉะนั้นเมื่อคนรากหญ้ามีความสำคัญในลักษณะนี้เพราะเป็นตัวเปลี่ยนผลการเลือกตั้งในลักษณะนี้จึงทำให้คนจนๆคนรากหญ้าเนี่ยเป็นที่สนใจของฝ่ายที่มีอำนาจทางการเมือง ทำให้พรรคการเมืองในเวลาต่อมาหลังจากยุคคุณทักษิณเนี่ย ทำให้เวลามาหาเสียงจะต้องแข่งกันขายฝันออกนโยบายสวัสดิการรัฐเพื่อเป็นการแข่งขันจะทำได้หรือทำไม่ได้มีความสำเร็จหรือเปล่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนโยบายประกันรายได้จำนำข้าวซึ่งคนที่ได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรากหญ้า แต่พอลองนึกถึงนักวิชาการท่านหนึ่งที่เคยพูดในม็อบชาวบ้านว่าคนรากหญ้าคนต่างจังหวัดเป็นคนโง่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเป็นคนไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการเลือกตั้งจึงต้องแตกต่างกันไปด้วยเปรียบเทียบว่า 300,000 เสียงในกรุงเทพมีค่ามากกว่า 15 ล้านเสียงในต่างจังหวัด นี่ก็เป็นการสะท้อนถึงความไม่เข้าใจของนักวิชาการที่ไม่เข้าใจในชาวบ้านและไม่พยายามด้วยมองคนต่ำต้อยด้อยค่าด้วยความเหยียดหยามจึงก่อให้เกิดความเชื่อมั่นอย่างสุดใจว่าคนทุกคนย่อมมีความไม่เท่าเทียมกันมาตั้งแต่กำเนิดไม่ว่าจะเป็นการศึกษาสถานะทางสังคมรวมไปถึงชนชั้นวรรณะบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยคนที่อยู่บนยอดพีระมิดอยู่บนหอคอยงาช้างไม่พยายามทำความเข้าใจกับคนที่อยู่ล่างฐานพีระมิดย่อมมีผลประโยชน์และความต้องการในนโยบายของรัฐบาลที่ต่างกันจนยากที่จะประสานเวลาเลือกพรรคการเมืองในการเลือกตั้งก็เลือกแตกต่างกันด้วยความเป็นผู้นำในอุดมคติก็แตกต่างกัน กระทั่งความฝันถึงนักการเมืองที่ดีก็เป็นคนละชุดซึ่งในปัจจุบันนี้ผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็คือสามารถที่จะเข้าไปถึงใจคนรากหญ้าได้ดีกว่ารัฐบาลชุดอื่นๆที่ผ่านมาหรือแม้แต่ชุดปัจจุบัน อย่างที่บอกไปนะครับรัฐสวัสดิการเนี่ยมุ่งเน้นผลประโยชน์ของคนรากหญ้าคนจนๆจะได้รับผลประโยชน์มากที่สุด ส่วนคนชั้นบนชนชั้นกลางก็ไม่ค่อยจะเห็นผลประโยชน์ในส่วนนี้ หลายๆคนจึงไม่พอใจที่เห็นคนชนชั้นล่างยกตนขึ้นมาเสมอตนในช่วงนี้ได้ การเข้ามาของรัฐบาลคุณทักษิณได้มีการปรับเปลี่ยนความได้เปรียบของชนชั้นกลางให้ลดลงไปด้วย เหตุการณ์นี้มันทำให้คนชนชั้นกลาง รู้สึกว่ากำลังสูญเสียโอกาส กำลังสูญเสียความได้เปรียบ การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ช่องว่างของรายได้มันก็แคบลง และที่สำคัญแม้แต่ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจที่ควรจะเข้าใจประชาชน เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน แต่คนกลุ่มนี้แหละ เป็นคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการต่อต้านรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย เพราะว่าสวัสดิการที่เขาได้รับมันก็คือสวัสดิการเต็มรูปแบบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ค่าบำเหน็จ เงินบำนาญยามเกษียณ จึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่คนอย่างเขาจะเข้าใจคนจนๆได้ คนรากหญ้า คนจนๆต้องหาเช้ากินค่ำวันต่อวัน ยิ่งคุณจะเห็นได้ว่าในช่วงวิกฤตโควิด-19 ในครั้งนี้ พวกเขาคนที่รับราชการเนี่ย ยิ่งเป็นคนที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร พอพวกข้าราชการพวกนี้ไม่มีผลกระทบใดๆในเรื่องรายได้เขาเลย ไม่มีการปรับลดเงินเดือน ไม่มีการปลดออกพนักงาน จะทำงาน work from home ที่บ้านก็ได้ พวกเขาไม่ได้เสียผลประโยชน์ใดๆเลย แล้วก็ยังได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งตามวาระปีด้วย ต่างจากพวกพ่อค้าแม่ค้า ร้านค้าธุรกิจต่างๆ รวมไปถึงคนชนชั้นกลาง หรือแม้แต่ตอนนี้พวกดารานักร้อง ในช่วงนี้ทุกคนต่างขาดรายได้ เป็นผลมาจากการล็อกดาวน์ไม่ได้ทำงานทำการ ในตอนนี้เราจะได้เห็นว่ามันมีผลกระทบไปทุกหย่อมหญ้า พวกสลิ่มหลายๆคนเกิดอาการฉุกคิด ตื่นรู้ และตาสว่างขึ้นมาเยอะแล้วในช่วงนี้แหละ เพราะว่าตนเองได้รับผลกระทบแล้วไง เราจะได้เห็นว่าการออกมา call out ในช่วงนี้เริ่มดังขึ้นมาจากเสียงของพวกดาราผู้ที่มีชื่อเสียงทางสังคมด้านบนแล้ว ยิ่งในครั้งนี้ปีนี้เราจะได้เห็นว่าคนระดับกลางระดับรากหญ้ารวมไปถึงคนชนบทให้ความสำคัญกับเสียงของตัวเองมากกว่าที่เราคิด ยิ่งความเหลื่อมล้ำมีมากเท่าไหร่ ความฝันที่แยกออกเป็นสองขั้วการเมืองกลายเป็นเรื่องของมิตรและศัตรู ยิ่งการมาของสว250 คนที่มาจากเสียงเพียงเสียงเดียวจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็สามารถ control เสียงได้ทั้งหมด เพราะว่ามาจากการแต่งตั้งของตัวเอง ให้มาสนับสนุนตัวเอง เปรียบดังการผัดกันเกาหลัง พวกผู้ที่มีอำนาจ เท่าที่ผมเห็นนะ เขาก็ใช่ว่าจะสนใจความเป็นอยู่ความอดอยาก แม้แต่ความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนเท่าไรนัก เพราะอย่างในช่วงโควิด-19 เนี่ย ก็ชัดเจนที่สุดแล้ว เพราะถ้าพวกเขาเห็นหัวของเรา เขาคงไม่สั่งนำเข้าวัคซีนที่มีความล่าช้าถึงเพียงนี้
ทั้งที่รู้ว่าแอสตราเซเนกาจะส่งในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ยไตรมาส 3ไตรมาส 3วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับอยู่เต็มแขน ของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่บอกว่าเรามีวัคซีน 63 ล้านโดสครับ
และที่สำคัญเขาคงไม่ยึดติดเพียง2ยี่ห้อ แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนตายเป็นใบไม้ร่วง มีการติดเชื้อวันต่อวัน เกิน 20,000 คนต่อวัน ตาย 200 กว่าคนต่อวันได้ เขาคงไม่ปล่อยให้หมอพยาบาล บุคลากรด่านหน้า ต้องเผชิญอันตรายถึงเพียงนี้ วัคซีนที่ดีไม่ใช่วัคซีนที่เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่วัคซีนที่เรามีด้วย แต่วัคซีนที่ดีก็คือวัคซีนที่มีคุณภาพสูงสุด มีผลเสีย มีอันตรายต่อร่างกายน้อยที่สุด นั่นคือวัคซีนที่ดี และที่เราเห็นที่เรามี ก็ไม่เรียกว่าวัคซีนที่ดีนะครับ เพราะถ้าเขาเห็นหัวเรา เขาคงไม่สั่งซื้อวัคซีนไร้คุณภาพ ที่มีจำนวนเยอะมากมายมหาศาลแบบซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ถึงแม้ตอนนี้จะมีบุคลากรทางการแพทย์ได้รับวัคซีนไฟเซอร์มาฉีดบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลที่จะออกมาเคลมได้อยู่ดี เพราะว่ามันเป็นผลของการบริจาคของรัฐบาลต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา บอกเลยว่าถ้าตอนนี้อยากจะเลือกเสียภาษีให้ใคร ผมเลือกเสียภาษีให้อเมริกา ให้ไบเดนไม่ดีกว่าหรอ และจากกฎหมายที่เขาออก ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการปิดปากสื่อที่ออกมาก่อนหน้านี้ ที่มีความพยายามจะปิดปาก แม้ว่าจะเป็นความจริง แต่ทำให้ตื่นตระหนก ก็จะมีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต้องถูกนำขึ้นศาล มันเป็นกฎหมายที่แบบขัดหลักประชาธิปไตยอ่ะ แต่ท้ายที่สุดศาลก็ได้สั่งเบรกกฎหมายที่รัฐบาลพยายามจะออกนี้ไป และล่าสุดจากการที่พยายามจะออกพรก.นิรโทษกรรม ยกเว้นความผิด บุคคลได้รับความคุ้มครอง ไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย โดยเฉพาะในข้อ 7 เนี่ย ซึ่งขณะตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรด่านหน้า แพทย์หลายๆคนโพสต์ รวมไปถึงภาคีพยาบาล ก็ออกมาคัดค้านพรก.นิรโทษกรรมเหมาเข่ง จี้ให้หยุดอ้าง ปกป้องคนทำงาน เลิกเอาหมอ เอาพยาบาลมาบังหน้า เอามาเป็นโล่กำบังให้ตัวเองได้แล้ว คือถ้าพวกคุณไม่ผิด คุณจะกลัวอะไร จะออกกฎหมายมาเป็นโล่กำบังให้ตัวเองทำไม ถ้ามั่นใจว่าไม่ผิด ฮะ กลับมาที่ชาวรากหญ้าต่อนะครับ ทั้งนี้เพราะเรารู้ดีว่าอำนาจการครอบครองที่ดินและทรัพยากร เป็นอำนาจที่อยู่ในมือศักดินาชนชั้นนำในประเทศ ทางเดียวที่จะสู้ได้ก็คือการสลายอำนาจของศักดินาชนชั้นนำ ทำให้ศักดินาชนชั้นนำออกมาเสมอหน้าเท่าเทียมกับคนจนๆ ซึ่งก็มีแต่ระบอบประชาธิปไตยที่มีรากฐานของสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคทัดเทียมกัน ดังนั้นเราจึงมีคำขวัญที่ว่าประชาธิปไตยกินได้ นักการเมืองที่เห็นหัวประชาชนเปิดทางให้เขาได้เข้าถึงโอกาสและทรัพยากรมากขึ้น เขาเห็นด้วยกับนโยบายประชานิยม เพราะว่าตราบใดที่พี่น้องตัวเขาเองท้องอิ่ม เขาก็ยินดีที่จะเห็นดีเห็นงามกับโครงการประชานิยมเหล่านี้ พวกเขาโหยหาอดีตที่เคยถูกแย่งชิงไป ด้วยวิธีนอกระบอบประชาธิปไตยที่เรียกทหารออกมาทำการรัฐประหาร เป็นการกระชับอำนาจของระบอบศักดินาและชนชั้นนำ ดึงอำนาจออกไปจากมือคนจน ไม่แยแส ไม่สนใจสายตาของคนจน และยิ่งทำให้คนจนๆสูญเสียสิทธิ์ สูญเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน แม้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนการเลือกตั้ง จะมีช่วงหนึ่ง จะมีพรรคหนึ่งที่พวกเขาเคยพยายามทำเพื่อประชาชน ออกโครงการสวัสดิการรัฐ อย่างบัตรสวัสดิการรัฐหรือบัตรคนจน ก็เพื่อที่จะเป็นการหาเสียง แล้วในภายหลังก็ก่อตั้งพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ออกมาในชื่อเดียวกัน เพื่อเป็นการหาเสียงกับพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้า ก็มีการสัญญาสารพัดสารเพ ในตอนนั้นว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นให้ แต่เมื่อเพื่อนๆก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ตอนนี้ผ่านไปแล้วเกือบจะ3ปีแล้ว นโยบายที่ออกมาหาเสียงในตอนนั้น แม้แต่ข้อเดียว ไม่มีสำเร็จเลย แล้วก็ไม่เห็นถึงความพยายาม ที่จะทำตามสัญญาอีกต่างหาก ไม่มีการพูดถึง ไม่มีการนำเข้ามาหารืออีกเลย ผมก็คิดว่า เพื่อนๆคิดได้เองแล้วนะครับว่าจะเลือกพวกเขาเข้ามาอีกไหม นะจ๊ะ นะจ๊ะ ถึงวันนี้ไม่ว่าจะเรียกในชื่อไหน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงสลิ่มหลากสีเสื้อเหลืองกปปส. คณะราษฎร ประชาชนปลดแอก รีเดม ธรรมศาสตร์และการชุมนุม หรือในที่ชุมนุมต่างๆที่แยกย่อยไปต่างๆจังหวัดต่างๆ ก็มีชื่อที่แตกต่างกันไปของตัวเอง แต่ผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่แล้ว ต่างก็มีความหวังดี อยากจะให้ประเทศเจริญก้าวหน้าด้วยกันทั้งสิ้นทั้งนั้น การโหยหาความยุติธรรมจากในอดีตจากระบอบตุลาการ นั่นก็เป็นตัวก่อกำเนิดให้เกิดมวลชนประชาชนผู้รักประชาธิปไตย เสรีภาพ เสมอภาพ และภราดรภาพ เสรีภาพนั่นก็คือเน้นในเรื่องของตัวบุคคล ปัจเจกชนนิยม และได้ขยายไปถึงเสรีภาพในความคิด ความเชื่อด้านศาสนา การศึกษาหาความรู้ การพิมพ์ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงเสรีภาพในด้านการเมือง 2. เสมอภาค นั่นก็คือ ความเสมอภาคด้านกฎหมายของปัจเจกชน ความเสมอภาค หลักความเที่ยงธรรม ความเท่าเทียม ในเรื่องสิทธิสิทธิและหน้าที่ เช่น ความเท่าเทียมด้านการเสียภาษี การรับใช้ชาติ การเป็นทหาร และสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้ง 3. ภราดรภาพ นั่นก็คือความเป็นพี่น้อง มนุษย์ทุกคนย่อมมีความเท่าเทียมกัน และปฏิบัติกันดุจพี่น้อง ความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้กับมนุษย์ ไม่เน้นสีผิวและเผ่าพันธุ์ สุดท้ายนี้ ผมก็บอกได้แค่สายธารแห่งกาลเวลา ยังไงก็ย่อมชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไงพวกคนรุ่นเก่าที่ยังคงหวงแหนอำนาจ ที่พยายามจะรักษาอำนาจ กอดความหลังในอดีต สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ย่อมจะแพ้อย่างที่สุด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม